ดู theme ใหม่ของ ไลน์ นะครับ <coughs> อันนี้ได้มาฟรี จาก อะไรอะ iPhone Droid.net นะครับก็แจกฟรีอยู่ ลองเล่นแล้วก็ น่ารักดีครับ อันนี้โพสใครเนี่ย หลานเราหรือเปล่าเนี่ย คงไม่ใช่ หลานเราคงไม่หน้าตาดีขนาดนี้